แฟนๆฮือฮาโป๊ปเบลล่าฟิตติ้งลุคใหม่พรหมลิขิตขนนักแสดงเสริมทัพเพียบ กลับมาแล้วสำหรับละครในดวงใจของใครหลายๆคนรวมทั้งแอดมินด้วยนะคะ นั่นก็คือภาคที่ 2 ของบุพเพสันนิวาสเรารอคอยภาคต่อกันมานานถึง 3 ปี ซึ่งภาคนี้มีชื่อว่าพรหมลิขิตค่ะ บุพเพสันนิวาส 2 ได้เลิกฟิตติ้งแล้ว แฟนๆฮือฮากับลุคใหม่โป๊ปเบลล่าที่โตขึ้น พร้อมกับ 2 ลูกสาว หลังสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น ได้คลายล็อกในหลายๆเรื่อง ก็ทำเอาแฟนๆละครช่อง 3 ไม่ได้พักกันเลยทีเดียว กับการเปิดตัวละครเรื่องใหม่ที่เตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำล่าสุดก็เป็นวันของบุพเพสันนิวาสภาค 2 หรือพรหมลิขิตที่แฟนๆรอคอยกันมานานกว่า 3 ปี ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ฟิตติ้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาแฮชแท็ก #fitting พรหมลิขิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เช้า นอกจากนี้แฟนคลับร่วมติดแฮชแท็ก พี่โป๊ปฟิตติ้งพรหมลิขิต ซึ่งเมื่อวานนี้แฟนๆก็ลุ้นรอชมภาพฟิตติ้งกัน โดยคนแรกที่ปล่อยออกมาเป็นคู่ของปั้นจั่นปรมะกับปรางกัณรันที่ทำเอาหลายคนคิดถึงความน่ารักของทั้งคู่หมื่นเรืองและแม่หญิงจันวาด ในเรื่องนี้จะมาในลุคที่โตขึ้นมีอายุขึ้น และทางบอดแคสต์ไทยเทเลวิชันแชนแนลก็ได้ปล่อยภาพฟิตติ้งของโป๊ปและเบลล่าออกมาให้ได้เห็นกัน ก็อดคิดถึงความน่ารักของพ่อหมื่นกับแม่นายไม่ได้ ซึ่งโป๊ปถึงกับออกมาโพสต์ IG อีกครั้งในรอบ 3 เดือน เป็นภาพคู่เบลล่าพร้อมกับแคปชั่นบอกว่ามันคงจะเป็นพรหมลิขิตสินะจ๊ะ ขณะที่เบลล่าก็โพสต์ภาพน่ารักน่ารักบอกว่าพระยาวิสุทธิสาคร คุณหญิงกาลเกตมารายงานตัวแล้วค่ะ #พรหมลิขิตสำหรับภาพเบื้องหลังการฟิตติ้ง ต้องบอกว่าแต่ละตัวละครก็จัดเต็มมากๆ เหมือนรอคอยวันนี้กันมานาน และสนุกสนานกับลุคที่ตัวละครโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีอายุมากขึ้น และที่เห็นว่าพี่หมื่นในเรื่องพรหมลิขิตก็จะไว้หนวดให้สมกับเป็นพระยา และที่สำคัญคือมีลูกสาว2คนที่ทิ้งท้ายไว้ตอนบุพเพสันนิวาส ซึ่งโตมาลูกสาวก็สวยมากๆ แม่แก้วและแม่ปราง รับบทโดยซีน ภัทราพรและพีพีปุณปรีดา โดยเมื่อวานนี้ก็ได้มาฟิตติ้ง ก็น่ารักมากๆ สวยได้พ่อได้แม่มากๆ ต้องบอกว่าพรหมลิขิตมีนักแสดงที่มาเสริมทัพอีกเยอะมากๆ เป็นตัวละครลับที่ยังไม่เปิดเผย แต่รับรองได้เลยว่าต้องว้าว เพราะรวมพระเอกนางเอกของช่อง 3 มาไว้ในเรื่องนี้ ฟิตติ้งกันถึง 2 วัน เมื่อวานฟิตติ้งนักแสดงไปกว่า 10 คน วันนี้ก็จะมีฟิตติ้งอีก โดยพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสภาค 2 บทประพันธ์รอมแพง เรื่องราวของพุตาน ตัวละครที่เป็นหลานห่างๆของสีตาง แม่ของเกศสุราง ในวัย 20 ปีที่มีอาชีพนักจัดสวน ได้เจอหีบโบราณ และสมุดข่อยจากคนงานที่ขุดได้ ซึ่งเป็นมนต์กฤษณการีที่ถูกฝังเอาไว้ เมื่อเธอแตะมันทำให้เธอได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต และได้ย้อนไปในหลายยุค เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามในละครค่ะ